ค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้พามาส่งมอบงานสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ บ้านคุณนภชลนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราค่ะ สระนี้นะคะจะอยู่ที่ขนาดความกว้างจะอยู่ที่4เมตร50นะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 10 เมตรนะคะ ลึกเมตร30นะคะ เป็นสระน้ำล้นนะคะ หน้าน้ำล้นปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีเข้มเมทัลลิกขนาด 10คูณ10นะคะ น้ำไหลเบาๆนะคะ เรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ มีระบบไฟส่องสว่างทั้งหมด 4 ดวงนะคะ ในสระเป็นสีขาวนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีเข้มเมทัลลิกขนาด 10คูณ10นะคะ ทั้งในสระและขอบสระเลยนะคะ ให้ดูลายกระเบื้องนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตรงโซนนี้นะคะจะมีบันได 3 ขั้นเดินลงสระนะคะ แล้วก็มีราวจับสแตนเลสนะคะ มีระบบจากุชี่ 3 หัวแรงๆอย่างนี้เลยนะคะ มีบันไดยาวสำหรับนั่งนวดจากุชี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ พาลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆสระว่ายน้ำสวยๆบ้านลูกค้าก็สวยๆเหมือนกันนะคะ คิดอยากทำสระให้นึกถึงเรานะคะ สวัสดีค่ะ